ก็อันเดิมอยู่ดี
เขาบอกว่ามันซ้ำมาใช่ไหมล่ะ แดงเขาบอกว่ามันซ้ำ
ลูกค้าท่านไหนจะสั่งสินค้าอีกไหมคะ
เขาเอฟแล้วอ่ะสองถุงนั่นน่ะ
ขึ้นไปรอบนึงแล้วนะคะ อันนี้ช่วงบ่ายจะเป็นรอบสองรอบสามนะคะ ลูกค้า
เขาอยู่ว่างว่าง
รอบแรกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ จะเป็นรอบสองและรอบที่สามแล้วนะคะ ตอนนี้ ลูกค้าท่านไหนยังไม่ได้ชำระนะคะ อยากจะให้ส่งอีกวันนี้นะคะ ยังดันยอดได้อีก วันนี้จะขออนุญาตออกสี่รอบ เพราะฉะนั้นจะได้อีกนะคะ จะได้อีกเลย ตัดยอดส่งสินค้าทุกวันนะคะ ยังมีบางท่านยังคิดว่าหนูไม่ส่งของอยู่นะคะ พี่นี่นะไลฟ์ส่งของอย่างนี้ทุกวันเลยนะคะ ตัดยอดส่งทุกวันไม่เกินบ่ายสองโมงยกเว้นเอ่อวันอาทิตย์นะคะ พี่แล้วก็ร้านหยุดทุกวันที่หนึ่งและสิบหกลูกค้ามารับสินค้าที่หน้าร้านได้นะคะ บริการลิฟต์อย่างนี้นะคะ
ไปเลยจ้าห่าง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 ไปเลยจ้าไปเลย
ข้างๆโกดังมีที่จอดรถ
ไปเลยจ้าห่างห่างห่างจ้า
อ่า แบบนี้นะ ใครอยากได้สินค้าตัวไหนนะคะ รายการที่มีอยู่ที่หน้าเพจอาจจะน้อยนะคะ แต่ว่าลูกค้าสอบถามหลังแชทได้นะคะ สินค้ามีหลายรายการเราเปิดรีวิวโชว์บ้างไม่ได้โชว์บ้างนะคะ พี่เพราะว่ารีวิวไม่ทันจริงๆ เอาแค่ลำพังรับลูกค้าหน้าร้านแล้วห่อส่งก็แบบนี้เลย อยากได้สินค้าตัวไหนต้องการดูรีวิวตัวไหนแจ้งได้เลยนะคะในยังห่อไม่เสร็จเลย มีอีกรายการไหลออกมาเรื่อยๆนะคะ พี่สนใจสินค้าตัวไหนสอบถามได้เลยของมีเยอะมากข้างบนก็มีอีกเพียบหนุนอยู่ข้างบน โน่นเยอะมากนะคะ เยอะ เยอะแบบแทบจะหายใจไม่ออกอยู่แล้วนะคะ อ่ะอยากได้สินค้าตัวไหนสอบถามได้เลยนะคะ พี่ขอบคุณมากๆค่ะ